กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Content กิจกรรม Content เนี่ยเป็นการบูรณาการการเรียนรู้เชิงประสบการณ์กับอิทธิบาทสี่เข้ามาด้วยกัน แล้วกลายเป็นสมุดบันทึก ซึ่งเราจะมีแจกให้กับสมาชิกที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งสามารถใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการเข้ามารับสมุดบันทึก แล้วก็เรียนรู้วิธีการบันทึกสำหรับสมุดบันทึกนี้เมื่อเราบันทึกครบ เจ็ด วันแล้ว เราอาจจะตกผลึกเป็นงานเขียนนะครับ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้เข้าไปในเมนู Content เพื่อที่จะเผยแพร่งานเขียนของเราได้นะครับ งานเขียนเชิงประสบการณ์ต่างๆ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เขียนเอง แล้วก็เป็นประโยชน์เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือกิจกรรม Content ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการเรียนรู้ แล้วก็รับสมุดบันทึกไปจดบันทึก แล้วก็เผยแพร่งานเขียนได้มาฮิวใจแล้วก็มาพบกันนะครับ